กำไลของผมเองนะครับ เป็นเครื่องประดับชิ้นที่ 2 ที่ผมซื้อจากแบรนด์หรือว่าผู้ออกแบบผู้ดีไซน์นะครับ MFM Productions นะครับ ก็คือชื่อเต็มคือ Michael Francis Miller นะครับ เป็น biker อเมริกัน biker นะครับ ที่เป็น whitesmith ด้วยคือ ออกแบบผลิตเครื่องประดับด้วยเป็นเครื่องเงินนะครับส่วนใหญ่ แล้วก็เขาเป็น biker ด้วยคือเป็นหนุ่มขี่ Harley Davidson ขี่ เอ็นอะไรนะรถอะไรนะ ของอังกฤษอะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไร เป็นกำไลนะครับกำไลข้อมือนี่แหละนะเวลาใส่ก็สไลด์เข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในมือคือดูสาวๆหน่อยนะแต่ว่ามันก็ดูแบบ ดิบๆโหดๆดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นกำไลอันที่ 2 จาก ผู้ผลิตหรือว่าผู้ออกแบบดีไซเนอร์คนนี้นะครับ ที่ผมสั่งซื้อนานแล้วนะครับ ซื้อมาผมว่าจะเกิน 10 ปีแล้วแหละ เกิน 10 ปีแน่นอน เพราะว่า มันอายุน้อยกว่า Facebook ของผมนิดเดียวนะครับ Facebook เก่านะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นกำไลอันที่ 2 จากของเขานะครับจากผู้ออกแบบดีไซเนอร์คนนี้ เพราะว่าอันแรกเนี่ยผมซื้อจะเป็นทรง diamond แล้วเป็น clear นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนดีไซน์ตัวเมาส์จับเนี่ยเป็นลักษณะคือกว้างขึ้นแล้วก็จะมีร่างแหแบบนี้ที่ อยู่กระจายตรงนี้มันจะไม่ไปถึงตัวก้านข้างล่าง แล้วก็เป็นก้านคู่นะเป็นตัวสีก้านคู่ ข้างในที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นเนี่ยนะครับเป็นแมงมุมจริงๆนะครับที่เคยมีชีวิตนะครับ จริง ๆ เลยนะ ไม่ใช่แบบเป็นโมเดลอะไรเข้าไปนะครับ แต่เขาก็เลี้ยงแมงมุมแม่หม้ายดำนะครับ Black Widow นี่เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียที่ค่อนข้างสวยด้วยนะ กว้าง แล้วก็เลี้ยงจนมันหมดอายุ มันแก่ไปแล้วมันตาย เสร็จแล้วเขาก็ เอามาใส่ในเครื่องประดับนะครับ ก็ใช้ epoxy resin หล่อนะครับ แล้วก็เท มันไม่ใช่ทุกครั้งที่ทำออกมาได้แล้วสวย บางทีคือตัวมันสวยแหละ แต่ว่าวางไม่ดี เทออกมามันเบี้ยวนะครับ ทรงไม่สวยก็มี หรือบางทีขามันขาดอะไรเงี้ยก็ต้องทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็ตัวค่อนข้างใหญ่สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ อยู่ set up นะครับท่า posture นี่สวยเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ลักษณะของหิน stone เนี่ยก็จะเป็นทรง hex นะครับหกเหลี่ยม ซึ่งชื่อรุ่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่า hex bangle หรือว่าอะไรนะครับ ก็แบบนี้หน้าก็จะแบนๆแบนแบบนี้นะครับ งานผลิตงานมือนะมันก็จะไม่แบบเป๊ะๆนะครับ รอยตัดรอยอะไร แต่ว่าตัวแมงมุมก็สวยมากนะครับ การยึดเกาะเนี่ยก็จะใช้เป็นหนามเตยหลอกๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ออกแรงเกาะจริงๆหรอกเขาแค่วางไว้แล้วก็ใช้ค้อนตอกให้มันดูแบบสนิทเท่านั้นนะครับ งานจะดูดิบๆ ตัวที่ติดตัว stone เข้ากับตัวงานจริงๆเนี่ยตัวเรือนจริงๆเนี่ยมันจะเป็นกาวนะครับกาว UV แปะอยู่ข้างหลัง ซึ่งก็ไม่หลุดหรอกแน่นนะครับ ส่วนตัวกำไลเนี่ยเมื่อลองชั่งน้ำหนักทั้ง stone ทั้งตัว sterling silver เลยนะครับทั้งหมดเลย 32 กรัมนะครับ ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ส่วนลิงก์สั่งซื้อหรือว่าเว็บไซต์อะไรเดี๋ยวผมจะแปะไว้ ถ้าเกิดดูแล้วชอบนะครับ หรือว่าอยากจะไปดูอย่างอื่นที่เขาทำเนี่ย ก็เข้าไปในลิงก์แล้วไปถามเขาเองนะ ผมซื้อจ่ายผ่าน PayPal เมื่อนานมาแล้วนะครับ ตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เท่ดี แล้วก็จริงๆ คือผมรู้จักเขาผ่าน Alex Ritter อีกที คือเขาอยู่ในวงการเดียวกันนะเขาก็จะรู้จักกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า MFM เนี่ย Michael Francis Miller เนี่ยเขา คารวะ Alex Ritter เหมือนเป็นครูเป็นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ตัวของขาจับหรือว่าตัวเรือนทั้งหมดเลยก็จะเป็น Sterling Silver แต่ว่าในวิดีโอนี้มันจะดูดำเพราะผมไม่ได้ใส่มันเลยนานแล้วนะครับ ก็ถ้าขัดหน่อยนึงมันก็จะเงาขึ้นมานะผมจะลอง ถูๆ อันนี้คือไม่มีน้ำยาอะไรนะครับ เพราะว่าผ้าเนี่ยมันเคลือบน้ำยาแล้วนะพอถูมันก็วิงวิงขึ้นมาเลย แต่ถ้าเกิดไม่ถูมันก็จะหมองๆ เป็นออกซิเดชันดำๆนะครับ งานสังเกตดูว่ามันจะเป็นเหมือนกับเป็นรอยเชื่อมแว็กซ์นะครับ ซึ่งดูดิบดีแล้วผมชอบนะครับ มันดูแบบเหมือน necromancer ดูเหมือนปีศาจปีศาจหน่อยนะครับ แต่ความพิเศษของเจ้าตัวนี้มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าขามันเป็นทรงขาคู่แล้วเป็นแนวเหมือนใยแมงมุม แล้วก็แมงมุมมันสวยอย่างเดียวนะครับ ความพิเศษของมันคือ ตัวนี้ หินตรงนี้มันเรืองแสงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดับไฟให้ดูเนาะ นะครับ มันจะเรืองแสงนิดๆแบบนี้มันมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าสีมันเก่าแล้วแต่ผมจะลองชาร์จมันกับ แสง UV ดูนะครับชาร์จกับแสง UV ปื๊ดสักครู่หนึ่งครับ มันจะเรืองไม่ตลอดหรอกไม่นานนะ แต่มันก็เรืองนะครับ ดับไฟ เห็นไหมครับว่ามันเป็นเรืองเป็นสีคำครามม่วงๆออกมานะครับ เพราะว่าเป็นสีที่เขา paint ไว้ข้างในข้างใต้ฐานเนี่ย มันก็จะเรืองขึ้นมานะครับ glowing ขึ้นมาใน ความมืดนะครับ เมื่อโดน UV light นะครับ แสง UV เวลาออกแดดจริงๆเนี่ยมันก็ น่าจะสว่างไสวอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ทำแค่รุ่นนี้อย่างเดียว เขาอาจจะทำ shape อื่นด้วย เป็นวงกลมก็มี เป็นทรง diamond ก็มี หรือว่าจะเป็นแบบหกเหลี่ยมก็มีนะครับ ก็เป็นกำไลข้อมือที่จริงๆผมเองก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ แล้วก็บางคนจะขอซื้อหรือว่าอะไรก็ผมก็เลยต้องบอกว่า ไม่ขายนะครับ เพราะว่าบางอันมันเป็นของที่แบบผลิตมาแล้วมันมีคุณค่านะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบมันอะอยากจะเก็บมันไว้นานๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์ คือบางทีหาซื้อ ใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ คนทำเขาไม่อยู่แล้ว หรือว่าบางทีแบบเขาไม่ทำรุ่นนี้แล้วอะนะครับ มันก็ยากที่จะหามาเพิ่มเติมนะครับผม นี่ก็เป็นกำไลข้อมือนะครับจาก MFM นะ Michael Francis Miller MFM Production นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมมี แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ติดติดกันเลยก็เป็น diamond นะครับ ทรงแบบหลามตัดนะครับ ดีไซน์ของขากันไอตัวกำไลเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะนี่เป็นขาเดี่ยว แล้วก็ยาวมาถึงนี่ อันนี้เป็นขาสั้นนะครับ แต่เป็น กำไลแบบขาคู่นะครับ ก็ชอบทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็สีอื่นเขาก็ทำนะแดงดำอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลยแต่ผมอยากได้แบบขาวๆใสๆมันดูแบบใส่กับชุดอะไรแบบไหนก็ได้นะครับ นี่คือ Black Widow Bangle นะครับกำไลแมงมุมแม่หม้ายดำจริงๆนะครับ ที่เคยมีชีวิตแต่มันตุยมันแก่ตุยนะเขาก็เลยเอามาใส่ นะครับผมก็เท่ดี อันนึงเป็นหมื่นอยู่แล้วหมื่นสองหมื่นมีแน่ๆนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Urban Gear บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.